สวัสดีครับ พบกับผมนะฮะ Jumbo Lamduan ลาติโก้กับนักเกษตรดนตรีนะครับ ซึ่งวันนี้ เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของการเพาะเลี้ยงแหนแดงอย่างไรนะครับ ให้รอด และสวยงาม นะครับ มีเทคนิคง่ายๆ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังหมดเปลือกเลย ถ้ายังไงนะครับ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะสำหรับ Channel นี้อาจจะมีหลายเรื่องอยู่ใน channel นี้ แต่ตอนนี้หลักๆผมอยากจะคุยเรื่องของเกษตรนะครับ ในช่วงของ นักเกษตรดนตรีครับ และนี่คือเอ่อกระบะนะครับที่ผมใช้เลี้ยงแหนแดง อันละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะไปซื้อร้าน ยี่สิบบาทนะครับ เออร้านยี่สิบบาทแต่มันขายยี่สิบห้า นะเป็นกระบะสี ดำนะครับ สี่เหลี่ยมแบบนี้แหละง่ายๆนะครับ ทีนี้เรามาดู ส่วนผสมของการเลี้ยงนิดนึงง่ายมาก นะถ้าทุกคนดูเนี่ยข้างใต้เนี่ยมันจะเป็นโคลนนะดินเลนเนี่ยผมจะใส่ดินเลนไปรองพื้นนะครับอันเนี้ย มันเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับขาดตัวนี้ไม่ได้นะฮะขาดตัวนี้ไม่ได้คือดินเลน ต้องใส่เข้าไป นะและ หลังจากนั้นผมก็จะใส่น้ำนะครับ ให้ปริมปริมขอบนะผมเจาะรูไว้ตรงนู้นนิดนึงนะครับ เวลาน้ำที่ล้นไปมันก็จะออกไปนะแต่มันจะไม่ล้นกระบะ มันจะ ตรงจุดนี้ตรงจุดนี้นี่ที่ผมชี้นี่ผมเจาะรูไว้นะฮะให้น้ำมัน ถ้ามันล้นก็คือว่ามันจะออกไปตรงรูตรงนี้นะครับเติมน้ำ แล้วก็ใส่ ขี้วัว สักหนึ่งกำมือเข้าไป นะครับคนให้เข้ากันเลยนะมันจะออกเป็นเหมือนกับ สีแบบเหมือนโอนตินน่ะเออมันเหมือนโอนตินน่ะพูดง่ายๆออกสีน้ำตาลขุ่นๆนะหลังจากนั้นก็ปล่อยแหนแดงลงไปนะครับ อันนี้ใช้เวลาแค่ แป๊บเดียวนะวันสองวันมันก็กระจายเต็มแล้วแบบนี้นะ และถ้าคุณอยากจะทำให้มัน เติบโตได้ดี มันก็ยังมีเทคนิค เข้ามาอีกนิดนึงนะครับเราเรารู้อยู่แล้วว่านะฮะ การเติมขี้วัวเนี่ยมันก็คือเติมแร่ธาตุให้กับ เจ้าแหนแดงนะฮะเอาไปเสริมสร้างเรื่องของใบ นะครับเรื่องของการเจริญเติบโตของราก นะอ๋ออีกเรื่องหนึ่งระดับน้ำนะครับก็ควรจะ ตื้นๆนะฮะไม่ต้องลึกมากนะประมาณสักห้าเซนสิบเซนประมาณนี้นะครับ พออยู่ในระดับที่มัน ไม่สูงเกินไปนะระดับน้ำจากพื้นถึงรากของแหนแดงเนี่ยไม่ห่างกันมากนักนะครับถ้าห่างกันมากเนี่ย เดี๋ยวแหนแดงจะ ไม่โตหรืออาจจะตายด้วยซ้ำไปนะครับ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังมันคืออะไร มันขาดสิ่งหนึ่งที่มันขาดไม่ได้เลยเนี่ย นะครับที่ผมใช้แล้วมันได้ผลมากๆเลย มันคือเรื่องของน้ำหมักจุลินทรีย์ต้องมีน้ำหมักจุลินทรีย์ด้วย อี เอ็ม ก็ได้ ไปหมักพวกเศษ อาหารหรืออะไรก็ได้นะครับสักประมาณใช้เวลาสักเดือนสองเดือนสามเดือนประมาณนี้ ใส่เข้าไป สักประมาณสัก สิบซีซียี่สิบซีซีพอ นะใส่เข้าไปด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดูกระบะที่เพิ่งใส่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นภายในวันสองวัน มันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับคือกระบะที่ใส่ น้ำหมักจุลินทรีย์เข้าไปนะครับ นี่ผมจะให้ดู ลักษณะของการเจริญเติบโตนะฮะนี่ ขึ้นแบบแน่นนะครับสวยทุกกระบะเลย นะอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่ เอาไปใช้กันได้เลยนะครับน้ำหมักอะไรก็ได้คุณจะหมักอะไรก็ได้นะฮะ ใส่เข้าไปในสัก ห้าถึงสิบซีซี นะครับก็ดูแล้วกันว่าถ้าสมมุติว่า มันเริ่ม เริ่มจะไม่โตเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้นะฮะอันนี้ก็จะทำให้โตเร็วมากคุณดูใบนะคุณลองดูใบ นี่ นะฮะมันจะแตกสวย นะครับเป็นกอขึ้นมาเลย นะอันนี้ใช้แค่สองวันเองนะใส่ไปสองวันเอง มันก็เกิดแบบนี้ขึ้นมาฮะ เต็มๆนะฮะแล้วก็แหนเนี่ยเขียวสดเลยนะเขียวสดเลย รากนี่แน่นนะครับ ใบแน่นนะตอนนี้กำลังจะขึ้นชั้นสองแล้ว ชั้นชั้นสองคือว่าใบมันเริ่ม คือมันเยอะขึ้นมันก็จะ มันก็จะซ้อนกันเป็นชั้นๆนะครับนี่คือ แหนแดงหรือ Azolla microphylla นะ Azolla microphylla เนี่ย ใน ในประเทศเราเนี่ยมันมีสองสายพันธุ์นะ มันมี Azolla micro เอ่อ microphylla แล้วก็ Azolla pinnata นะครับถ้า pinnata จะเป็นสามเหลี่ยมนะฮะเหมือน อ่าเหมือนต้นสนนะส่วน อ่า microphylla เนี่ยจะแตกเป็นเหมือนตีนตุ๊กแกเฟิร์นตีนตุ๊กแกนะฮะ มันอยู่ในตระกูลเฟิร์นนะฮะสำหรับแหนแดงเนี่ยนะครับนี่ฮะ เราก็สามารถเพาะเลี้ยงครับเป็นกระถางอย่างนี้ได้ มัน พูดถึงว่ามันสะดวกนะมันใช้พื้นที่น้อยแล้วก็การดูแลมันก็ง่ายในการคัดแยก อ่าบางบางบ่อเนี่ยมันจะเห็นแหนเป็ดเล็กเป็ดใหญ่ขึ้นด้วยแซมด้วยเนี่ยเราก็สามารถคัดแยกออกได้นะครับโดยที่ตักนะตักอ่าแหนแดงออกมานะครับแล้วก็แยกเป็นเป็นอ่าถาดถาดแบบนี้หรือจะใช้กระมังแบบนี้ก็ได้ครับแบบนี้ก็ได้นะ นี่เลยนะครับ ใส่ดินเห็นไหมข้างใต้มีดินรองพื้น อ่านะครับมีน้ำหมัก นะฮะ แล้วก็มีขี้วัวหนึ่งกำมือนะฮะ อย่าใส่เยอะนะครับใส่เยอะก็จะตายนะ นี่ผมก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับจาก สองกระบะก็เป็นสิบเป็นยี่สิบเป็นสามสิบ ตรงนู้นนี่ยังมีที่ว่างอีกเยอะเลยนะฮะกำลัง เตรียมนะครับที่ขยายไปอีกอ่าประมาณร้อยนะครับเป็นร้อยนะฮะ ต้องบอกว่าทำเป็นร้อยเพราะว่า ความต้องการของตลาดดีมากนะครับถ้าใครสนใจที่อยากจะเลี้ยง หรืออยากจะเพาะเลี้ยงปรึกษาได้นะครับ จะขอซื้อนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ยินดีนะครับ นะที่ฟาร์มเราก็มีจำหน่าย นะในราคาย่อมเยาแล้วพร้อมกับดูแลในเรื่องของการให้คำปรึกษาด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับนักเกษตรดนตรีกับหัวข้อแหนแดงครับ